สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast คืนนี้เราต้องจับตาดูไปที่พายุไต้ฝุ่นโนรูแล้วล่ะครับ เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็เพิ่งเตือนเมื่อ 5 โมงเย็นวันนี้เอง ก็ดูเหมือนว่ายังน่ากังวลพอสมควรนะครับ ผมต่อสายไปที่ดรเสรีสุภราทิตครับ ท่านติดตามพายุตัวนี้อย่างใกล้ชิดบอกกับคนไทยทั่วประเทศได้ว่าต้องเตรียมการอะไรอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ ดรเสรีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสินชัยครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
เป็นยังไงล่าสุดเท่าที่อาจารย์ติดตามเจ้าโนรูอยู่เนี่ย
ครับคือขณะนี้เองเนี่ยผมพยายามติดตามศูนย์ที่ใกล้ชิดนะที่มีเซ็นเซอร์วัดมากสุดก็คือศูนย์ฮ่องกงนะครับซึ่งโดยปกติศูนย์ฮ่องกงเนี่ยเรื่องพายุเขาเนี่ยต้องถือว่าเป็นชั้นเซียนนะครับเพราะว่าเขาต้องระวังมากเขาอยู่ในทะเลจีนใต้เหมือนเรานะครับตอนนี้
ครับ อ๋อ อืม อืม อืม
ล่าสุดเนี่ย พายุตัวเนี้ยมันกำลังพัฒนาตัวเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะ
ซุปเปอร์
ก่อนที่จะเข้าเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้เรากังวล
อืม อืม
ถามว่าทำไมต้องกังวล
อืม
คือปกติประเทศไทยนะครับคุณสุใจหยุ่นครับ
ครับ
เราไม่เคยที่จะเจอซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเข้าเวียดนามแล้วจะมาภาคอีสานเรา ในอดีตนะเรามีแต่พายุโซนร้อนนะเข้าเวียดนามแล้วมาเข้าเรานะหรือไม่ก็เป็นไต้ฝุ่น
อ๋อ อืม ครับ อืม
ธรรมดา
ครับ
นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่ศูนย์ฮ่องกงคาดการณ์ ก็เลยทำให้เรากังวลไงเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์นะครับ
ครับ อืม อืม
คือเราไม่มีข้อมูลเราไม่มีประสบการณ์
อืม
อันนี้คือประเด็นสำคัญ
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
จุด
ครับ
จุดที่กังวลเพราะอะไรเพราะมันแรงขึ้นเพราะว่าเอาละมันไม่เคยว่าผ่านเวียดนามแล้วมันจะมาถึงทางอีสานของเราครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะมันทำไมถึงผิดแผกแตกต่างไปจากของเดิมล่ะ
ครับ ครับก็อย่างที่เคยเรียนนะครับว่าไอ้ผลพวงจากภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับมันทำให้พายุที่แรงอยู่แล้วมันจะแรงขึ้นความหมายคือว่าแทนที่มันจะเป็นไต้ฝุ่นมันเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่น
อืม เออ
อย่างเงี้ยนะครับหรือแทนที่มันเป็นโซนร้อนมันเป็นพายุไต้ฝุ่นมันแรงขึ้นเพราะฉะนั้นลูกนี้ก็เช่นกันนะครับทีนี้แน่นอนว่า
อืม อืม อืม
ทางภาคใต้ของเราเนี่ยเราเคยเจอไต้ฝุ่นนะมันก็แน่นอนเพราะว่าเราไม่มีด่านกันชนแบบกัมพูชาหรือเวียดนามนะแต่พอมาภาคอีสานนะมันมีกันชนนะมีเวียดนามก็มีลาวนะครับเพราะฉะนั้นกันชนก็รับไปนะคืนนี้เนี่ยผมคิดว่าเวียดนามนะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะความพร้อมเขาจะอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่ามันแรงมากนะที่คาดการณ์ออกมานะครับทีนี้สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยอย่างที่เรียนข้างต้นว่า
อืม ครับ อืม
ในเมื่อไม่เคยเจอซูเปอร์ไต้ฝุ่นเข้าเวียดนาม
อืม
แล้วก็เข้าไทยเนี่ย
อืม
มันจึงเป็นประเด็นว่าความรุนแรงต้องมากขึ้นกว่าพายุในอดีต
อืมอ่า
นะทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเราก็ดูคาดการณ์ปริมาณฝนที่ตกรุนแรง
อืม
ก็หนักพอสมควร
ใช่
นะครับหนักพอสมควรโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลเนี่ย
อืม
ผมว่า คือจะใช้คำว่าวิกฤตก็น่าจะใช้ได้
โอ้ถึงขั้นนั้นเลยเหรออืม
นะครับ ครับเพราะน้ำจะเยอะมากนะครับน้ำจะเยอะมาก
อืม
ทีนี้ อ่างขนาดกลางขนาดเล็กในภาคอีสานเราเนี่ย
ครับ
เราก็สถานะที่เท่าที่เราดูเนี่ย
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กซึ่งตกมา100มิลลิเมตรต่อวันเนี่ย
ครับ
มันก็เต็มแล้วครับ แต่ว่าพายุลูกนี้มันมากกว่า100แน่นะครับเอามานะครับ
เต็ม อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ประเด็น
อืม
ประดับ2คืออย่างที่เรียนคุณชัยว่าพอเราไม่เคยเจอปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
เรื่องลมก็จะเป็นปัจจัยอีกแล้ว ถูกไหมครับเรื่องลมที่แรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ย
ลม อืม
ประชาชนธรรมดาเนี่ยเขาเคยเจอ
อืม
depression เคยเจอหย่อมมาเนี่ยหลังคาเขาก็อาจจะเสียหายบ้างแต่ครั้งนี้ถ้าเจอตรงกันชนลาวเนี่ยนะเข้ามาแบบโซนร้อนเนี่ยตรงนี้แหละนะมันจะเป็นประเด็นเหมือนกันนะก็ต้องระวังตรงนี้นะครับผม
ครับ อืม อืมอืมแต่ว่ามาตรการเดิมที่เราเคยมีมาตลอดนั้นไม่เพียงพอแล้วเหรอครับ
ครับผม ไม่เพียงพอแล้วครับสำหรับพายุลูกนี้ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
เอ้ย
ครับ
ฉะนั้นที่เราเห็นฝนตกเยอะมาในช่วงเดือนที่ผ่านมานี่มันเป็นเรื่องโลกร้อนทั้งสิ้นและมันก็จะ สถานการณ์จะแย่ลงจากนี้ไปลูกต่อไปมันก็จะหนักกว่านี้หรือยังไง
ก็ ลูกต่อไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะอยู่ในทะเลได้นานขนาดไหนและก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาหรือเปล่านะครับคือจำนวนพายุเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ละปีเนี่ยโดยจะไม่มีนัยสำคัญแต่พายุที่แรงจะแรงขึ้นเท่านั้นเอง
อืม
นะครับอันนี้ที่ผมทบจากโลกร้อนนะครับทีนี้น้ำฝนที่ตกมาที่เราท่วมเนี่ย
อืม
เราก็เป็นเพียงแต่ว่าล่องพาดผ่านหรือมีหย่อมเท่านั้นเองนะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันมีพายุ
ใช่
นะครับมาเสริมเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นประเด็นที่ทำให้ความรุนแรงมันจะมากขึ้นตามลำดับนะครับ
อืมแล้วStorm Surge น่ากลัวไหมครับจะมีปรากฏการณ์ Storm Surge คลื่นมันจะสูงมากไหมครับเห็นบอกว่าพยากรณ์คลื่น4เมตรแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะสูงถึงที่ดานังเนี่ยนะชายฝั่งดานังถึง 7 5เมตรเลยอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับคือระดับซูเปอร์ไต้ฝุ่นมาเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะความเร็วลมมากกว่า200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้น
อืม
storm surge ระดับนั้นเกิดได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ต้องดูที่ฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์ที่ปะทะมาก่อนเนี่ยนะครับ
อืม
กรณีผมจำตัวเลขพายุลูกก่อนได้นะครับซูเปอร์ไต้ฝุ่นไหยันเนี่ย
อ่าฮะ
storm surge สูง6เมตร นะครับก็ขึ้นอยู่กับอ่าวนะครับลักษณะของอ่าวอีกนะต่างกันเพราะฉะนั้นลูกนี้
ครับ อืม
6-7 เมตรนี่เป็นเรื่องปกตินะครับจากซูเปอร์ไต้ฝุ่นครับ
อืม ซึ่งแน่นอนเราไม่ค่อยได้เจออย่างนี้เท่าไหร่นะความพร้อมของเราเนี่ยที่อาจารย์ดูเนี่ยทางภาคอีสานก็ดีหรือว่ามาถึงทางตะวันออกทางภาคกลางเนี่ยความพร้อม
ครับ
ที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างในกทมเองขนาดนี้ยังไม่เจอลูกหนักนี่ก็ยังหนักพอสมควรแล้ว
ครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยผมคิดว่าพายุลูกนี้จะไม่สร้างความลำบากมากนักนะครับเพราะว่า
อืม
ทิศทางเขาเนี่ยขึ้นไปทางภาคกลางตอนบน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน ในความหมายผมคือหมายความว่าเรื่องฝนที่ตกในกทมนะครับก็คงจะไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับภาคกลางตอนบนแต่ว่ากทมจะได้รับผลกระทบก็คือว่า
ครับ
หางของพายุนะครับหรือไม่ก็ทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
อืม
นะครับ ฝนอาจจะตกบางเขตได้นะครับ
อืมอืม
ในภาพรวมกทมเนี่ยไม่น่ากังวลเรื่องลักษณะจะตกทุกเขตแบบเวลาพายุเข้ามามันจะกวาดหมดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกทมก็คงไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่นี้ส่วนเรื่องที่จะตามมาเนี่ยมันเป็นเรื่องกังวลมากกว่านะครับเพราะว่า สิ่งที่พายุเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
เวลาเขากวาดไปในพื้นลุ่มน้ำชีมูลเนี่ยอย่าลืมครับชีมูลเนี่ยเขายาวมากเป็น 500-600 กิโล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เนื่องจากแม่น้ำยาวเนี่ย
อืม
ทันทีที่ฝนตกเนี่ยมันก็จะค่อยๆมานะวัน2วัน3วัน4-5วันเนี่ยนะกว่าน้ำจะหลากท่วมซึ่งท่วมทีละเมืองนะฮะกว่าจะไปถึงอุบล
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นอุบลเนี่ยแน่นอนปลายน้ำเนี่ยสาหัสแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าเมืองระหว่างก่อนอุบลเนี่ยก็จะโดนแบบโดมิโนครับ
อืม ครับ
1 2 3ที่เราเคยเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วเหมือนกัน
มันจะเป็นจุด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 แล้วก็จะมาหนักที่อุบลตอนปลายทางเลยนะ
นะครับ ถูกต้องใช่ครับอย่างนั้นนะภาพเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
สำหรับภาคกลางเราเนี่ย หลังจากผ่านอีสานนะครับก็คือชัยภูมิแล้วจะเข้าเพชรบูรณ์
ครับอืม
นะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลก
อืม
กำแพงเพชรพิจิตรตากสุโขทัย
อ่า
นะแล้วก็ขึ้นไปแถวแถวเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ตัวนี้แน่นอนไอ้เข้าภาคกลางตอนบนเนี่ยก็คือเจ้าพระยาเราเนี่ยเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น การประเมินปริมาณน้ำเนี่ยผมประเมินผมเอาแค่คิดแบบ ไม่ค่อย worst case ถ้าคิดในแง่ดีนะเอาฝนแค่100 มิลลิเมตรเองต่อวันนะฮะ
เอา กลางๆเนี่ยนะอย่าไปคิดถึง worst case ว่ามันเลวร้ายที่สุดเอากลางๆก่อน
นะฮะเนี่ย ครับ ใช่เอากลางเนี่ยแค่ฝนตกลงมาในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยน้ำเพิ่มตั้ง 6,000 ล้าน มา 6,000 ล้าน
เออ อืม
เราลองดู 6,000 ล้านนะครับ
อืม
เราระบายในเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ขณะนี้เขาเร่ง speed ไปที่ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือวันละ180 ล้าน
อ่าอ่า
เห็นไหมเพราะฉะนั้น 6,000 ล้านเนี่ยระบาย1เดือนนะครับก็จะหมด
อืม
นะครับถ้าพูดถึงตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ธรรมดาไงนะจากพายุลูกนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
ครับผม
ครับกรมอุตุตอนเมื่อเย็นนี้เองบอกว่าตอนนี้เนี่ยศูนย์กลางอยู่ห่าง ประมาณ240กิโลเมตรจากตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองฮอยอันเวียดนาม
ครับผม
และก็ ความเร็วลมสูงสุดเนี่ยใกล้กับศูนย์กลาง 158 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
จะเคลื่อนที่มาทางตะวันตกความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ฮอยอันเวียดนามวันพรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน แล้วก็ผ่านเข้ามาในลาว ตอนล่าง
ครับครับ
เข้ามาทางตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของไทยบริเวณอำนาจเจริญและอุบลราชธานี หลังจากนั้น
ครับผม
ก็จะอ่อนกำลังกลายเป็นพายุ depression และหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงตามลำดับตรงนี้ ถึงอุบลก็ยังแรงอยู่ใช่ไหมที่บอกว่าอ่อนกำลังลงเนี่ย
ครับถึงช่วงอุบลเนี่ยชายแดนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นระดับโซนร้อนอยู่
สุอ่าอืม
ครับ
อืม
พอผ่านเข้าอุบลพอผ่านเข้าประเทศไทยแล้วก็จะลดลงเป็น depression แล้วก็เป็นหย่อมต่อไปนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
มันก็จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มาด้วยไม่ใช่เหรอทางอันดามัน
ใช่ครับเขาก็จะดึงฮะตัวนี้ก็จะดึงให้แรงขึ้น นะครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ ทีนี้ผลพวงจากพายุลูกนี้นะครับผมว่า
ครับ
เราอาจจะต้อง คือพูดง่ายว่าผมสำหรับผมเองผมมองข้ามช็อตไปแล้วคือ
มา
มองว่าหลังจากนี้ต่อไป นะ
ครับอืม
หลังจากนี้ต่อไปสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันจะมีหย่อมเกิดขึ้นนะที่เราดูภาพนะนี่หย่อมตัวนี้จะพัฒนาขึ้นเป็นพายุหรือเปล่าเนี่ย
เออ ครับ อืม
ก็ต้องติดตามนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเราไม่ต้องกังวลกับพายุนี้แต่กังวลกับหย่อมที่จะเกิดข้างหน้า
หย่อมเป็นหย่อมหย่อม
นะครับเพราะมันอยู่ใกล้ใช่หย่อมความกดอากาศเนี่ยมันทำให้แช่อยู่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยฝนตัวเนี้ยน่าจะกังวลสำหรับกรุงเทพนะครับ
อืม เออ อืมอืมครับ
ครับ
ผู้ว่าชัชชาติก็ เดือดร้อนเลยสิได้มีการปรึกษาหรือไม่โทรมาปรึกษาอาจารย์เสรียัง <laughs> ว่าจะ
ยังเลยครับตอนพายุเข้านี่ยังแต่ก่อนหน้าเมื่อ2 สัปดาห์คุยกันฮะปรึกษากันแล้วครับ
เออ คุยกันว่ายังไง
ครับผม
ว่าวิมาตรการต่างๆเนี่ยที่ทางกทมก็ต้องประสานกับเนี่ย กรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ แล้วก็ยังดูเหมือนว่ายังเรียกว่า
ครับ
ไม่เคยชินกับความรุนแรงหนักขนาดนี้คำแนะนำของอาจารย์เสรีที่ให้กับผู้ว่าชัชชาติคืออะไร
คืออย่างนี้ครับผมได้เรียนผู้ว่าชาติไปว่า
อืม
เนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยในอนาคตเนี่ย
อืม
คือเราไม่ทราบหรอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
นะแล้วฝนตกเท่าไหร่
อืม
นะแล้วที่ไหนนะครับผมก็เรียนผู้ว่าชาติว่า
อืม
ผู้ว่าชาติเนี่ย
อืม
ควรจะตั้งศูนย์
ครับ
อำนวยการเฉพาะเขตส่วนหน้าไว้นะครับเพื่อให้ผู้อำนวยการเขตเนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการเขตการไปแล้วเขาก็จะบูรณาการในเรื่องน้ำเนี่ยหรือเรื่องอื่นๆด้วยนะครับที่ตามมา
ครับ ครับ
นั้นเขาจะทำงานกับภาคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนการระบายน้ำนะครับกำหนดแผนการตั้งรับนะตรงไหนมีปัญหาอะไรท่านผู้ว่าชาติก็จะไปเติมเต็มในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
อืม อืม ครับอืม
ท่านผู้ว่าชาติก็สามารถบัญชาการได้ทุกเขต ถูกไหมฮะตอนนี้ท่านผู้ว่าชาติ
อืม อืม
ก็คุยกันท่านผู้ว่าชาติ ก็เถียงผมในเชิงว่าเอาอย่างนี้ถ้าไม่ให้ผมลงไปเขตเนี่ยสิผมต้องไปดูประชาชนผมก็บอกผู้ว่าชาติใช่
อ่าอ่า อ่า
ผู้ว่าท่านต้องลงไปอยู่แล้วแต่ลงไปจุดที่มันมีความรุนแรงและมีปัญหาที่เขาแก้ไม่ได้
เฉพาะจุดนะไอ้เรื่องที่มันหนักไม่ใช่ว่าไปทุกจุดเพราะว่า
อย่างนั้นลงไป
ก็มีผอเขตอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่จะไม่มีเวลาครับผมบอกว่าท่านจะไม่มีเวลาเลยถ้ามันมาลักษณะเกิดมันท่วมสัก30เขตอย่างเงี้ยฮะคุณชัยลองคิดดู
อืม เออ เออ
นะมันไม่มีเวลานะใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงนะครับในเชิงอย่างนั้นนะเรื่องแรกที่ให้ข้อแนะนำไปนะครับเรื่องที่สองคือ
อืม ถูกต้อง
แน่นอนว่าระบบระบายน้ำน่ะท่านว่าก็ทราบอยู่แล้วไม่เพียงพอแต่มันต้องใช้เวลานะระยะกลางระยะยาว
อืม อืม
นะครับก็ต้องปรับหาพื้นที่หน่วงน้ำนะครับหาที่ชุ่มน้ำเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำในอนาคตนะครับ
อืม อืม อืม
สุดท้ายเลยผมก็บอกว่า ผมไม่เคยเห็นผู้ว่าคนไหนนะที่ เคยประชุมหรือคุยร่วมกับผู้ว่าเหนือน้ำผมบอกนะท่านยกตัวอย่างเนี่ยผู้ว่าเมืองนนท์ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย
เออ เออ เออไม่เคยคุยกัน
ผมไม่เคยเห็นผู้ว่าสมัยก่อนคุยกันเลย
เออ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญถ้าว่าชัชชาติทันทีที่ผมแนะนำท่านไปท่านนัดผู้ว่าหมูป่าเลย เจอเลยเห็นไหม
ไปปทุมเลยไปปทุมเลย
ไปปทุมเลยเห็นไหมฮะมาแล้วท่านจะนัดผู้ว่าอื่นๆอีกไหมก็แสดงเห็นว่า
เออเออเออ เออ
ท่านมี
อืม
จิตใจที่จะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
ครับผม
ใช่ตรงนี้ประเด็นนี้สำคัญว่า กทมและปริมณฑลเนี่ยถ้าไม่ทำงานร่วมกันเนี่ยน้ำมันไม่ได้สนใจดีว่ามันเขตของใครน้ำมาก็ขึ้นมาใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ
เออ แล้วถ้า
ใช่ครับ
อาจารย์เสรีจะจัดระบบกทมและ ปริมณฑลจังหวัดต่างๆเนี่ยมันน่าจะระบบมันน่าจะเป็นยังไง
คือขณะนี้เองนะครับมีกฎหมายน้ำอยู่แล้วนะในเชิงคณะกรรมการลุ่มน้ำนะซึ่งกทมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการลุ่มน้ำอยู่แล้วนะอันนี้เป็นเรื่องดีแต่ว่ากฎหมายมันเพิ่งตั้งไข่ครับคุณชัยครับเพราะฉะนั้นมันเพิ่งเริ่มพอมันเพิ่งเริ่มเนี่ยกว่ามันจะสำเร็จเนี่ยฮะบังคับไปตามกฎหมายเนี่ยผมว่าอย่างต่ำก็ต้อง5
อืม อืมอืม ใช่ อืม
ปี10 ปีนะกว่าจะไปแล้วก็ภาคประชาชนเองตอนนี้เขาก็มีประเด็นปัญหาว่ามีส่วนร่วมน้อยไปในคณะกรรมการลุ่มน้ำอาจจะต้องมีการปรับให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตเราก็ต้องรอนะครับตัวนี้ครับ
โอ้ย อืมอืม ใช่ ใช่ อืม อืมครับ จังหวัดต่างๆจะประชุมกันแล้วแต่อำนาจมันก็ยังต้องประสานกันกับเช่นกรมชลอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ อืม
ก็ตรงนี้เป็นประเด็นเหมือนกันครับ
อืม
คุณใจครับ
อืม
สมมุติว่า ผู้ว่าปทุมกับผู้ว่าชัชชาตินะฮะคุยกันแล้วบอกว่าอ้าวผู้ว่าชัชชาติบอกว่าอย่าระบายน้ำผ่านมามากนะ
อืม อืม
ทำให้ผมมีปัญหา
อืม
ผู้ว่าปทุมบอกว่าผู้ว่าชัชชาติเปิดประตูน้ำเข้ากรุงเทพหน่อยสิ
เออ
เห็นไหมอย่างนี้เห็นไหม
เนี่ยทำไงเออ
อย่างเงี้ยปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุยกันไม่รู้เรื่องสมมุตินะฮะในการ
อ่า อ่า อ่า
แล้วใครจะมาตัดสิน
นั่นสิ
เห็นไหม
ต่างคนต่างก็ต้องปกป้องดินแดนของตัวเองใช่ไหมประชาชนของตัวเองใช่ไหมอ่า
ถูกต้องใช่ครับ ครับมันเคยเกิดมาแล้วในอดีตเรื่องเหล่านี้ครับเกิดแล้วในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันต้องมีกลไกนะครับกลไกผมก็บอกว่าอย่างนี้กลไกก็คือหนีไม่พ้นมหาดไทยแน่นอนนะครับ
อืม ใช่ ใช่ อืม อ่า อืม
ที่จะต้องลงมานะครับในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่สามารถตกลงมาได้นะครับ
อืม มหาดไทยก็คือผู้ว่า แต่กรมชลเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับมหาดไทย
ถูกต้องใช่ครับ
ฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละที่มันเป็นอุปสรรคตลอดเวลามาเลยการประสานงานแต่ละคนมีสายงานรายงานตรงไปถึงเจ้านายตัวเอง
ครับ
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราฉะนั้นทุกคนมีบทบาทหน้าที่ฉันต้องทำเพื่อจะตอบสนอง หัวหน้าฉันเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหามาตลอดมันไม่มีวอลลุ่มศูนย์รวมกันเลยจริงๆเลยเหรอ
ถูกต้อง ใช่ครับตรงนี้ก็จึงเป็นที่มาของ คณะกรรมการลุ่มน้ำ
อืมอืม
นะครับจะต้องมีบทบาทเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นประธานกรรมการก็ต้องมีอำนาจ
อืม
ครับตามการลุ่มน้ำนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับผม
อืม ใช่ ใช่และนอกนั้นก็ยังต้องเข้าใจกรมอุตุอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของโลกร้อนเนี่ยมันก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไงใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องใช่ครับทุกอย่าง
อาจารย์ทำเรื่อง IPCC อาจารย์เห็นเลยว่าไอ้โลกร้อนมันมีส่วนกระทบแน่แต่ว่าต่างคนต่างแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นเองไม่ได้มองไกลกว่านี้ว่าต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนซึ่งมันมีผลต่อน้ำท่วมเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้งเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาที่เราเห็นในระดับโลกเลยอาจารย์มองยังไงเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้เห็นด้วยกับคุณธีชัยเลยครับเพราะว่ามันมีความสำคัญมากนะครับเราเนี่ยทำงานใน
อืม
IPCC มา10 ปีเนี่ยเราพบเลยว่า
อืม
เวลาเราไปประเมินผมเนี่ยเป็นหน้าที่ผมต้องไปประเมิน ภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะครับ
นั่นสิ
เนี่ยเราทำงานกันเนี่ย7 ปีเราจะออกรับ report มาฉบับหนึ่งแต่ช่วงหลังเนี่ยก็5
เออ
ปีแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้แน่นอนว่าแต่ละประเทศนะครับก็ทำหน้าที่ endorse report ตัวนั้น endorse ก็คือยอมรับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมรับเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามาตรการในรายงาน
อืม
IPCC คุณต้องไปดำเนินการตามนั้นนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นรัฐบาลนโยบาย
ใช่
นายกก็ต้องแจกจ่ายนะว่า
อืม อืม
ไปที่หน่วยงานที่เป็นพูดง่ายว่าอย่างสมมติเรื่องน้ำต้องแจกจ่ายไปที่ ใครดูแลเรื่องน้ำนะให้นำเรื่องนี้ไปปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ ใช่ ใช่
มันก็เป็นประเด็นที่คุณสุชัยบอกว่า
อืม
เรายังเหมือนกับมันขาดอะไรอยู่ตรงนี้นะครับบูรณาการในเรื่องจากเรื่องเหล่านี้มันค่อนข้างจะยากนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับว่าตกลงแล้วเราจะเดินไปยังไงนะครับเช่นผมยกตัวอย่างได้เลยว่า
อืม
กรณีน้ำท่วมในลุ่มเจ้าพระยานะ
อืม
เสร็จปั๊บก็จะมีโครงการผันน้ำ
อืม
จากนู่นไปนี่นะคลองผันน้ำเนี่ย IPCC บอกว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ flexible เลย
อ๋อเหรอไม่ค่อย
ครับเขาบอกมาเลยไม่ flexible
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับนะโดยระดับแรกเลยให้คำนึงถึงเขาเรียกเขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่า
อืม
nature based solution
Nature base คือต้องอยู่บนพื้นฐานธรรมชาติ
ถูกต้องให้ไปดูก่อนว่าธรรมชาติสามารถจะ absorb ได้เท่าไหร่ ไปดูก่อนนะที่ของเรานี่
อืม อืม
ทำเลยโดยไม่สนใจธรรมชาติถูกไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นสังเกตเห็นจากเราสร้างผนังกั้นน้ำเต็มเลยแม่น้ำ
อ่า ใช่
เห็นไหมฮะมีแต่ผนังมีแต่คอนกรีต
ใช่ อืมอืม
นะนั่นคือสิ่งที่ IPCC บอกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาด
ผิดธรรมชาติมันไม่ธรรมชาติใช่ไหมไม่ตอบโจทย์อืมอืม
เพราะฉะนั้น ถูกต้อง ครับไม่ตอบโจทย์ในอนาคตนะครับ
อืม
เช่น เราไปดูสิงคโปร์มาอย่างที่ผมเรียนคุณสุชัยนะว่าสิงคโปร์เนี่ยทุบผนังออกหมดเลย
โอ้
แล้วทำเป็นแม่น้ำธรรมชาตินะแล้วทำเป็นพื้นที่รับน้ำเป็นสวน
เออ อืม
นะครับในพื้นที่เศรษฐกิจเขานะในถนนออชาร์ดเลยนะครับ
ตรงกลางเลยนะกลาง
ตรงกลางเลยกลางพื้นที่
เออกลาง
business เลย
เออ
เห็นไหมแล้วก็ทำเห็นไหมแสดงเห็นว่านั่นคือเขาเอานโยบายหรือ
ใช่
การวิจัยของ IPC เนี่ยไปปฏิบัตินะครับเขานำไปนะครับผม
ใช่ ใช่
ครับ
ใช่เพราะว่า2 ปีก่อนหรือยังไงเนี่ยท่วมตรงกลางเอาออชาร์ดเลยครับสิงคโปร์
ใช่ครับเริ่มหนักมากครับใช่
หนักมากเลย
ครับ
เออนี่แหละปัญหาก็คืออย่างเรื่องของโลกร้อนมันก็ไปอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
เรื่องทรัพย์ถูกต้อง ใช่ครับ
เรื่องน้ำท่วมก็ไปเรื่องชลประทานก็ไปอยู่กับอีกกระทรวงหนึ่ง
ครับ
เอ่อมหเอ่อการบริหารท้องถิ่นก็อยู่กับกระทรวงมหาดไทย
ครับครับ
ฉะนั้นมันไม่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เขียน master plan ขึ้นมาที่เอาปัจจัยต่างๆเนี่ยมองไปอนาคต3 ปี5 ปีข้างหน้าแล้วตรงนี้ที่ขาดแคลนผมบอกอย่างนั้น
ถูกต้องใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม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 
ครับแล้วมันแผนต่างๆที่เขียนเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ด้วยครับไม่ใช่
ใช่
rigid แบบ
อืม
ยุทธศาสตร์ชาติ20ปีจะ rigid ไม่ได้นะครับยุทธศาสตร์ด้านน้ำมันแข็งไม่ได้ครับผม
ใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้อย่างนั้นนะครับครับผม
ใช่ใช่
ครับ
ก็เนี่ยมีคนที่เขาติดตามก็บอกว่าควรจะมีการออกทีวีรวมการเฉพาะกิจแจ้งเตือนกำหนดแผนทิศทางความช่วยเหลือแต่ละจังหวัด ได้พูดกันจะได้คือคนไทยจะได้ รู้ว่าศูนย์ข้อมูลเนี่ยมันต้องผ่านสื่ออะไรบ้างยังไงซึ่งตอนนี้เนี่ยกรมอุตุก็เตือนทีกทมก็ประกาศทีจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ผู้ว่าก็ประกาศทีมันไม่เห็น
อ๋อครับ ถูกต้อง
ภาพรวมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ตรงนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ
อืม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 ครับ
ครับ ครับผม
เรื่องเสรีก็ทำเรื่องน้ำเรื่องอากาศเรื่องนี้มาตลอดเลยเนี่ย
ครับ
มองอนาคตข้างหน้ายังไงต่อ
คืออนาคตนะครับ
อืม
แน่นอนว่าเราอยู่บนwarming world เนี่ยนะครับ
อืม
ภัยคุกคามเนี่ยมันจะหนักขึ้นแน่ๆ
อืม
หนักขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผมยกตัวอย่างเรื่องน้ำท่วมก็ได้นะครับ
ครับ
ฝนมันมาตกหนักแน่มากขึ้นประมาณ 20-30% นะครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าในขณะที่เวลาผ่านไปเนี่ยพื้นที่รับน้ำเรากลับน้อยลง
โอ
นะพื้น้ที่ชุ่มน้ำกลับน้อยลงพื้นที่หน่วงน้ำกลับน้อยลงเพราะว่ามันมีการขยายตัวของเมืองนะแต่ละจังหวัดไปเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตแน่นอนผลกระทบมันก็รุนแรงมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นประเด็นผมถึงเรียนไปกับผู้ว่าชัชชาติไงว่า
ครับ
ผู้อำนวยการเขตเนี่ยถ้าบูรณาการกับ ภาคประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะ
อืม
คุณไปดูประเมินซิว่าพื้นที่หน่วงน้ำคุณมีเท่าไหร่
เออ
พื้นที่รับน้ำมีเท่าไหร่เนี่ยมันจะเห็นภาพเลยว่า พื้นที่ผมสามารถรับได้ฝนแค่100 มิลลิเมตรครับนายอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ตอบแสดงว่าก็ต้องไปแก้ปัญหาสิจะให้รับในอนาคตมันตกมากกว่า100
อืม
มิลลิเมตรจะทำยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านั้นก็สามารถจะจัดการตนเองได้ในระดับหนึ่ง นะครับเช่นกันในระดับประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นประธานนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็ต้องมองว่าแต่ละลุ่มน้ำของเราเนี่ย
อืม
นะครับมันมีปัญหาอะไรนะเราคิดไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมและน้ำแล้งเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่
อีก5 ปีข้างหน้านะครับคุณสุทธิชัยครับผมบอกตอนนี้เลยแล้วทานผู้ชมทางบ้านนะคุณสุทธิชัยจำคำพูดผมไว้นะว่า
ครับ อืม่ อืม
เราจะเจอภัยแล้งหนักที่สุดในปี2อีก2 ปีข้างหน้า
ภัยแล้งมาเลยน้ำท่วมเสร็จเจอภัยแล้งหนักเลย
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับปีหน้าฝนจะเริ่มเบา
อืม
ฝนเบาเราก็ใช้น้ำในอ่างที่มีอยู่ตอนนี้เสร็จปั๊บใช้ปีเดียวก็หมดเลยประเทศไทยนี่มีน้ำปีเดียวใช้ปีหนึ่งหมดเลยนะครับ
แค่นั้นเอง
เก่งมากเลยใช่ครับ
โอ้ โอ
เพราะว่าเราไม่บริหารบน
้
demand side management นะครับ
ครับโอ้อืม
ครับ เราปลูกเวลาปลูกข้าวนาปัง
อืม
ชาวนาเขาก็ปลูกเพราะเขาไม่รู้จะทำอะไรถูกไหมฮะ
อืม อืมครับ
นาปีฝนจะดีหรือไม่ดีเขาก็ปลูกถูกไหมเพราะฉะนั้นของเราจึงเป็นประเทศที่มีผลผลิตต่ำนะครับต่ำกว่าระดับมาตรฐานของโลกนะครับ
ครับ อืม
จากมาตรฐาน500กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยเราได้ประมาณ430กิโลกรัมต่อไร่ซึ่ง
อืม
จึงเป็นเหตุให้คุณใจทราบดีว่าทำไมชาวนาจนกับจนไม่มีรวยหรอกครับนะ 400กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
ตันหนึ่งถ้า10,000นะฮะเขาได้ 4,000 บาทอ่ะ4 เดือนเขาจะเอาอะไรกินนะ 4,000 บาท
ไม่มีทางพอ
มันเปลี่ยนไปไม่ได้เลยใช่ครับเนี่ยประเด็นหลักคือมันต้องไปเปลี่ยนแนวคิดว่าจะทำยังไงให้เขาปลูกด้วยพื้นที่น้อยลงแต่ให้เสริมให้ในขณะที่น้อยลงเนี่ยเอานวัตกรรมไปใช้แล้วทำให้เขาเป็นพันกิโลกรัมต่อไร่
ใช่ ใช่ อืม ครับ
นะครับเนี่ยเหมือนกับอินเดียจีนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทำนะครับเรื่องนี้นะครับผม
อ่า ครับ นั่นคือหมายความอาจารย์เราพูดถึงว่าบริหารเรื่องน้ำให้ดีตรงนี้แหละจะไม่เป็นหัวใจ
ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
โอ้ถ้าเรามองไปข้างหน้าว่าจะมีภัยแล้งที่หนักนะหลังจากท่วมหนักแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มันต้องบริหารคนละแบบเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องเลย
อืม อืมอืม
นะครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีแล้วมันเป็นแผนที่เร่งด่วนเฉพาะหน้า3 ปี5 ปีข้างหน้าต้องมีแผน
ถูกต้องใช่เลยฮะแผน3 ปี5 ปีนะสำคัญครับผม
อืม ครับนี่แหละอาจารย์เสรีก็ต้องคอยกระตุ้นคอยกระตุก
ครับผม
<laughs> แล้วก็คอยพยายามจะออกมาพูดคุยให้
ครับ
ผู้ที่รับผิดชอบบ้านเมืองจะได้ฟังเรื่องเหล่านี้พรรคการเมืองทั้งหลายที่หาเสียงจากนี้เลือกตั้งคราวหน้านี่ก็ต้องมีแผนเหล่านี้นะครับผมว่าประชาชนก็ต้องการรู้ว่าท่านมีแผนการเหล่านี้ต่างๆนานาอย่างไงแต่ผมไม่เห็นพรรคการเมืองไหนพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะอาจารย์เสรี
ครับผมก็เป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอะไรครับ คือก็ไม่ทราบเรื่องนี้นะครับว่าคือพูดง่ายต้องเจอก่อนนะครับต้องเจอก่อนนะครับ
เออ ต้องเจอก่อนแล้วถึงจะลงมือทำซึ่งมันก็ช้าไปแล้วอาจารย์
อ่ะ ครับ ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
เอาละคืนนี้ต้องขอบคุณครับอาจารย์แล้วก็ยังไงเกาะกันนะครับมีอะไรผมจะได้รบกวนอาจารย์มาช่วยอัปเดตกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast